นอนให้ดีลูก นอนให้มันกินถนัดหน่อยนี่ ไปนอนผ้าไป ไปแม่ปูผ้าให้นอนนะไป ไปเร็ว แม่ปูผ้าให้เลยป่ะ เที่ยงอะไร เที่ยงใครขโมยรถแม่แล้วมั้ง อืม อืม ดูที่ตุ่มขึ้นเต็มนมเลย ตุ่มยุงหรือตุ่มผื่นอะไรเนี่ย โจ้ ให้กินยาก็ไม่ได้ลูกกินนม อิ่มยังอิ่มยังแม่เหนื่อยแล้ว แม่เหนื่อยแล้ว อืมลูกโดดแดงหมด มีแต่ตัวอะไรกันมัน วีแม่ง ยุง แม่ไปละ เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย แม่ไปแล้วนะ อยู่กับลูกนะ อยู่กับลูกนะดูตะมูกอะ ไปกบข้าวมาให้ข้าวสามถุงเลยคนเดียว กอดลูกกอดวะกอดมันไว้มันดื้อ ดื้อนะ ไอ้นี่หลับอย่างเดียวเนี่ยกินปุ๊บหลับปั๊บ อืม ไม่ขยันเลยเนี่ย นอนหลับปล่อยมันที่จะไปไซมันทำไม นอนหลับแล้ว นอนหลับเข่งแล้ว นะไอ้นี่ก็หลับ ออกจากนมก็หลับเลยดูนอนกอดขาแม่ดูทางอื่น รักกันดีจังเลย นอนกอดขาแม่ อืม